โอเค วันนี้มาแปลกหน่อย งั้นเข้าเรื่องเลยทุกคนเคยเล่นเกม Battle Cat ไหม ไม่เคยเหรอ โอเค ปิดคลิป ก็บ้าแล้วไอ้ฮิ เธอวันนี้อยากมาพูดเรื่องที่เล่น Battle Cat แล้ว ก็งงกับตัวเองเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมตัวเองก็ต้องชื่อตัวละคร ตัวแมวแต่ละตัวแปลกๆอย่าง วันนี้ก็จะบอกให้ฟังว่าแต่ตัวละครที่มีใน Battle Cat อะเรียกตัวชื่อว่าอะไรบ้าง งั้นมาเริ่มกันเลย โอเค แมวตัวแรกก็คือที่เรียกก็คือแมวเข้าฟิตเนส เพราะอะไรเหรอ เพราะตอน EVO ไม่สิไม่ใช่ EVO ตอนอัปเกรดถึงเลเวล10มันก็จะมีกล้ามไงล่ะ อย่าขึ้นภาพไปดู ตัวต่อไปก็คือแมวตู้เย็นนั่นเอง ก็ตามชื่อเลย มันตัวเหลี่ยมมันตู้เย็นอ่ะ ก็เรียกแมวตู้เย็น อ่ะแค่นี้แหละ แค่นี้จริง แมวตัวต่อไปคือแมวกรุงศรีอยุธยา ใช่ เพราะอะไรไม่ใช้ขวานตาครึ่งหนึ่งเงินบาท บอดก็ประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยเป็นลูกขวาน ก็ขวานแล้วบอกว่าแมวมันถือขวานก็ต้องขวานแล้วเหรอวะ ใช่ มันก็แมวกรุงศรีอยุธยาแน่นอน แมวต่อไป มันก็คือแมวไอ้เปรตนั่นเองเหตุผลที่เรียกก็รู้ๆกันอะขายาวขนาดนี้มันก็คือเปรตแน่นอน อีกชื่อหนึ่งด้วยก็คือแมวติดเหลืองนั่นเอง ก็ไม่แปลกหรอกเวลาทำเลเวล10แล้วมันน่าจะโดนติดเหลืองมากแน่นอน ดูสิขาโคตรเซ็กซี่เลยว่ะ แมวตัวต่อไป นี่ก็คือแมวตุกเฮ้ยไม่อยากเล่นมีมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็มีลุงข้างบ้านคนที่สองหรอก ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับ ผมไม่ผิด ผมรู้เท่าไม่ถึงการ ใจกูรู้เท่าไม่ถึงการ แมวตัวต่อไปมันก็คือแมวนกยังไงล่ะ หรืออีก อันนี้ก็เรียกว่าแมว UFO ก็ได้เพราะมันไม่ใช่ UFO มันคือเอเลี่ยน เอเลี่ยนมันคือเอเลี่ยนจำไว้มันคือเอเลี่ยน แมวตัวต่อไปเลยมันก็คือแมวป่า เหตุผลที่เรียกอย่างนี้ก็รู้กันดีก็มันคือปลาเปล่าวะมันคือปลาไงจะเรียกแมวฟิชก็ได้ปะวะแมวปลาโลมาก็ได้ปะวะเดี๋ยวเรียกเป็นแมวปลาทูโอ้คือแมวปลาทูอ่ะโอ้แมวปลาทู ตัวต่อไปมันก็คือแมวพ่นไฟมันก็ปกติมันพ่นลูกอะไรไหมรู้เป็นลูกอะไรอะลูกจากดราก้อนบอลปะมันพ่นลูกออกมาแล้วโจมตีก็ชื่อปกติว่าชื่อแมวพ่นไฟ ดูดิร่างกายมันก็เป็นแมวโง่ แมวตัวต่อไปมันก็คือแมวเกย์ล่ะ หันตูดมาก้มเก็บสบู่สิก้มเก็บเลย และ เลยทำมันเลยสิ แมวตัวต่อไปนั่นก็คือแมวปั่นจักรยานแจะ ปั่นจักรยานโง่เลย ปั่นจักรยานโง่ๆอะไรไม่มีอย่างอื่นและไม่มีคำอะไรต่อทางยกเว้น ปั่นจักรยานตกทางตาย แมวตัวต่อไปนั่นคือแมว double two แมว ก็มันมีสองตัวติดกันอ่ะก็ double two แมวอ่ะ มันติดด้วยกันสองตัว ก็มีติดด้วยกันสองตัว แมวตัวต่อไปก็คือแมว waifu นั่นเอง ก็มันเป็นแมวตัวเดียวที่ตายแปลกกว่าตัวอื่นแล้วก็ตายแอนิเมชันน่ารักสุดละ มันเป็นตัวเดียวที่น่ารักสุดละเป็นตัวฟรี กับ waifu เป็นอนิเมะอ่ะมันคืออนิเมะอย่าเถียง แมวตัวต่อไปก็คือแมวโซฮอส ก็มันคือแมวที่ร้อนอยู่ตลอดเวลาถ้าเลเวล10นะถ้าเลเวล10ขึ้นไป มันจะแมวที่ร้อนตลอดเวลาแล้ววิ่งไป มันตัวที่ โคตรของโคตร
ฮิ
แมวตัวต่อไปนั่นก็คือแมวคนรวยหรือว่าแมวเคลือบทอง ทองแท่งซะด้วย ลักเอาไปขายเลยยิ้มเลยเฮือแมวต่อไป นั่นก็คือแมวจีนหรืออีกแบบนึงก็คือแมวเชงเชียงชาเชเชียงชาชียอกดินเดียจะเซนเซนเอาไปต่อโมดมักเบาฟุ้งวิ่งจะใส่เนื้อฟุ้งจะ โอเคตัวต่อไปก็คือแมวบรรดาตัวเล็กทุกตัว ทุกตัวก็จะลงท้ายด้วยคำว่า เตี้ยหมดทุกตัวเลยก็เลยนอนมันตัวเล็ก อย่างเช่นในตัวแมวปกติตัวอะไรที่ได้ก็ แมวฟินิช ตัวเล็กแค่นี้ ทุกตัวขึ้นต้นด้วยหลังตัวเล็กหมดทุกตัว แค่นี้แหละ แบรนด์ แมวตัวต่อไป มันก็คือแมววาคิรี ก็ใช่นะชื่อมันเขียนว่าวาคิรี มันคือวาคิรีไง ทั้งตัวนี่ก็นึกว่าแบบเป็นเทพ จากสวรรค์อะไรไม่อ่านชื่อดิวาคิรีนี่หวะก็เรียกวาคิรีไปแหละเขาชื่อมันวาคิรีแล้วบอกว่า แมวต่อไปที่ชอบที่สุดการตั้งชื่อนั่นคือแมว ธรณีสูบ แมวธรณีสูบ ตัวนี้โจมตีแล้วแบบมันจะพุบลงไปแล้วก็กลับขึ้นมามันเหมือนแบบอุ้ยเหมือนสูบลงไปอะ ก็เรียกอย่างเงี้ยธรณีสูบ แมวตัวต่อไปคือแมวตัวสุดท้ายนั่นก็คือแมว roller coaster ก็เป็นไม่รู้เรียกชื่ออะไรก็เรียก roller coaster แหละ แค่นี้